สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านค่ะแล้วก็สวัสดีชาวราศีธนูนะคะวันนี้เป็นการอ่านดวงรายเดือนประจำเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ อาจารย์อิงโหราศาสตร์ไทยนะคะ ขออนุญาตสับไพ่เพื่อเปิดดวงให้กับชาวราศีธนูหรือลัคนาธนูก็สามารถดูได้นะคะ ใบที่หนึ่งนะคะได้ไพ่เก้าเหรียญ ใบที่สองค่ะราชินีเหรียญ ใบที่สาม เก้าถ้วย ใบที่สี่ The Fool ใบที่ห้า สองเหรียญ ใบที่หก สิบถ้วยใบที่เจ็ด ราชินีถ้วย ใบที่แปด สามเหรียญ ใบที่เก้า ราชินีพระจันทร์นะคะใบที่สิบค่ะ หกถ้วยค่ะใบที่ สิบเอ็ด The Emperor ค่ะใบสุดท้ายเป็นไพ่สรุปนะคะได้ไพ่ราชาเหรียญค่ะ ภาพรวมของไพ่ก็ต้องถือว่าดีนะเพราะเป็นไพ่เหรียญอยู่ตำแหน่งตัวตนเนาะ รา เก้าเหรียญขยายด้วยราชินีเหรียญอยู่เขาเรียกว่าหน้าลัคนานะแล้วก็ด้านหลังลัคนาตำแหน่งสรุปเป็นราชาเหรียญเพราะงั้นเงินทั้งนั้นเลยนะคะ เดือนนี้มิถุนายนนะคะชาวธนูก็ต้องบอกว่า เรื่องเงินรับทรัพย์แน่นอนเพราะราชินีเหรียญอยู่ตำแหน่งการหาเงินหารายได้อยู่ตำแหน่งกระดุมพระเงินเข้ากระเป๋าเยอะนะคะ เก้าเหรียญราชาเหรียญก็ต้องแปลว่าความมั่งคั่งแน่นอนค่ะนะคะไม่ว่าจะได้จาก ลาภลอยก็ได้ตำแหน่งลาภะได้ The Emperor นะตำแหน่งการงานก็ไพ่หกถ้วยก็ถือว่าดีนะเพราะฉะนั้นอาจารย์มองการหารายได้นะคะของชาวราศีธนูเดือนนี้ ต้องมีโอกาสที่ค่อนข้างบอกดีมากๆมีโอกาสที่จะ ผู้หลักผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนนะไพ่อ่า The Lord หรือ The Emperor อาจจะเป็นเหมือนกับอืมเขาเรียกว่าสายทหารก็ได้นะใครที่เข้าไปเกี่ยวข้องกับธุรกิจสายทหารหรือธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับ งานราชการหรือธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับผู้มีอิทธิพลก็น่าจะได้รับผลประโยชน์เยอะหรือแม้กระทั่งใครทำธุรกิจออนไลน์ เกี่ยวข้องกับต่างประเทศนะคะ ก็น่าจะดีมากๆอะไรประมาณนี้นะคะกัมมะหกถ้วยอาจจะเป็นงานด้านขายพวกเอ่อเขาเรียกพวกไอเดียความคิด เชิงสร้างสรรค์อาจจะเป็นพวกสินค้าที่เกี่ยวข้องกับ ราชินีพระจันทร์นะคะความสวยงามเครื่องสำอาง gift shop jewelry เครื่องประดับอะไรเนี่ย ชาวราศีธนูเดือนนี้คุณทำเงิน นะคุณทำเงินคุณจะมียอดมีออเดอร์เข้ามาค่อนข้างเยอะนั่นเองนะคะเพราะฉะนั้น การเงินการงานคุณถึงได้เด่นนะคะหรือใครเรียนอยู่ก็การเรียนเด่น สามารถสอบเข้ามหาลัยที่มีชื่อเสียงได้หรือใครเรียนอยู่แล้วก็ผลการเรียนต้องบอกว่าอยู่อันดับท็อปแน่นอนนะคะ ถือว่าดีอะค่ะต่อไปค่ะถ้ามองในแง่ของสังคมเพื่อนฝูงก็ถือว่าโอเคนะคะไพ่ตำแหน่งสาชะเป็นเก้าถ้วยนะ คนในสังคมหรือเพื่อนฝูงก็ให้การยอมรับชาวธนูเป็นอย่างดี ในตำแหน่งที่อยู่อาศัยเป็นไพ่เดอะฟูลนะคะ แปลว่าที่อยู่อาศัยอาจจะมีเกณฑ์แบบบางคนย้ายบ้านอืมนะย้ายบ้านย้ายห้องก็ได้นะคะแต่ก็มีการเปลี่ยนแปลงไปทางที่ดีเพราะคุณน่าจะมีเงินที่จะซื้อ บ้านหลังใหม่คอนโดหลังใหม่ก็ว่าไปหรือซื้อทรัพย์สินอะไรบางอย่างเกิดขึ้นได้ด้วยนะคะ เงินเข้ามือขนาดตำแหน่งบุตตะยังขึ้นสองเหรียญเลยนะคะสองเหรียญตำแหน่งบุตตะอาจจะแปลว่ามีเกณฑ์ลงทุนอะไรแปลกๆใหม่ๆจากตัวเองทำงานที่แบบ เอ่ออะไรที่มันอยู่มานานแล้วอ่ะคุณเริ่มที่อยากมีไอเดียที่มัน ฉีกแนวการทำงาน อ่าของคุณอ่ะการหารายได้ที่มัน อะไรที่มันเป็นรูปแบบใหม่ๆเกิดขึ้นซึ่งถือว่าทำได้และก็สำเร็จสำหรับชาวราศีธนูนะคะ และตำแหน่งบุตตะขึ้นสองเหรียญถ้าแปลความรักใหม่ๆก็มีคนเข้ามาคุย มีคนเข้ามาคุยแต่มองดูว่าถ้าเป็นความรักค่อนข้างจะคิดเยอะรักใหม่ๆนะคะเพราะเหมือนปักนี้อาจารย์โอโทษทีค่ะเดือนนี้ ชาวราศีธนูเนี่ยน่าจะไปโฟกัสในเรื่องของเงินอ่าเรื่องของเงินของงานนะมากที่สุดมากกว่าเรื่องของหัวใจและความรักนะคะมองจะเป็นอย่างนั้นนะสำหรับรักใหม่ๆใครที่ยังโสดอยู่ก็ยังอยากจะโสดต่อไปแต่คุยได้นะแต่ยังไม่โฟกัสนะคะส่วนคนที่มีคนรักอยู่แล้วเนี่ยเราก็รู้เลยนะเป็นราชินีถ้วย สามเหรียญสิบถ้วยเป็นความสมบูรณ์เป็นความสุขมากๆเป็นไพ่ Family ครอบครอบครัวที่อบอุ่นและตำแหน่งนี้อยู่ตำแหน่งอริก็แปลว่าไม่มีปัญหาด้วยนะ รักใคร่กันดีมีอะไรก็เหมือนกับเนี่ยช่วยเหลือเกื้อกูลกันสามเหรียญต่างคนต่างหารายได้เข้ากับครอบครัวของตัวเองเพื่อสร้าง อนาคตร่วมกันนะคะ ใครที่คุยกันมานานยังไม่มีการวางแผนใช้ชีวิตร่วมกันมาก่อนนี่อยู่ๆละอ้าวเดือนนี้ตกลงปรงใจเลยมีเป้าหมายที่จะใช้ชีวิตคู่ แต่ถ้าใครเป็นคู่ครองกันอยู่แล้วอุ้ยก็ยิ่งมีความสุขมากขึ้นนะคะ ในตำแหน่งผู้หลักผู้ใหญ่นะคะไพ่ ราชินีพระจันทร์อาจจะแปลว่ามีคำพูดบางอย่างอาจจะไม่เข้าใจกันได้ไม่ว่าจะกับคุณพ่อ หรือกับหัวหน้าเจ้านายแต่ไม่ใช่เรื่องใหญ่นะคะ คนเราอยู่กันบนความแตกต่างได้เธอคิดอย่างฉันคิดอย่าง แล้วก็ค่อยมาเขาเรียกว่าปรับ ปรับความคิดเห็นเข้าหากัน ตกลงกันได้อย่างแน่นอนค่ะนะคะก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรเลยนะคะในเรื่องใหญ่ๆนะอาจารย์มองสุขภาพก็แข็งแรงนะคะ ปักนี้น่าเด่นเด่นมากคือเรื่องเงินรับทรัพย์นะคะสำหรับ ชาวธนูโอเคเรามาดูพลังงานเลขโชคลาภ เลขห้า เลขสาม เลขสอง ขอเพิ่มอีกสองใบ เลขสาม เลขเจ็ดนะคะห้าสามสองสามเจ็ดนะคะพลังงานเลขโชคลาภของชาวราศีธนูเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะขอบพระคุณมากนะคะที่ติดตามนะคะ สวัสดีค่ะ